ครับวันนี้มาแนะนำสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกได้ราคาพนักงานหรือราคาสินค้า ท่านที่เขาดูคลิปผมแล้วนะครับ มีส่วนลดให้แน่นอน
ได้ครับ
นะครับ เข้ามาดูเข้ามาดูเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวจะทำให้นะครับว่าดูอย่างไร
ครับว่า
ซื้อสินค้าอย่างไรให้มีรายได้เข้ามา
นะครับว่า
ง่ายๆครับ แค่ท่านมีลิงก์ของผม ท่านเข้าไปในลิงก์ผมนี่ได้เลยนะครับ แล้วท่านก็กรอกข้อมูล register ตรงนี้นะครับ ใส่ชื่อนะครับ มันจะขึ้นเป็นชื่อผมแนะนำท่านก็ใส่ username เป็นภาษาอังกฤษ หรือตัวเลขก็ได้นะครับ รหัสผ่าน หกถึงยี่สิบ ตัวท่านก็ใส่เข้าไป ใส่หมายเลขบัตรประชาชน ใส่ชื่อนามสกุลที่อยู่ที่จะจัดส่งสินค้านะครับ แล้วก็ใส่บัญชีเรียบแค่นี้ก็เรียบร้อย ทีนี้พอท่านได้รหัสได้ user เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็มาเข้ารหัสนะครับ เข้าปุ๊บท่านก็จะมีหมายเลขสมาชิกนะครับ รหัสที่ท่านใส่เข้าไปท่านต้องจำให้ได้นะครับ ตัวนี้อาจผมใช้ใช้ user นะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรหัสตรงนี้นะครับ หมายเลขสมาชิกใช่ไหมครับนะศูนย์ศูนย์เจ็ดสามแปดสองนี่คือของผมนะครับ ท่านที่ไหนถ้าถ้าจำดูไม่ทันก็พิมพ์ตัวเลขตรงนี้ให้เป็นผู้แนะนำก็ได้นะครับ เป็นการทำการตลาดออนไลน์แบบง่ายๆ ที่ไม่ต้องออกจากบ้านเพียงแค่ท่านแนะนำทีมงานสั่งอ่าอ่า train ทีมงานของท่านเพื่อนเพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมธุรกิจด้วยกันให้ท่านเข้าใจทำตามระบบนะครับ ระบบคือง่ายถ่ายทอดได้นะครับ ถูกต้องนะครับ มันก็จะง่ายสำหรับเรานะครับ ท่านก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวนะครับ ข้อมูลส่วนตัวก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ชื่อหมายเลขบัตรประชาชนพร้อมบัญชีธนาคารนะครับท่านนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่ามันเป็นระบบอีคอมเมิร์ซนะครับ มันไม่มีใครให้เข้าของท่านได้ท่านเข้าเองนะครับ แต่อย่าลืมรหัสนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะสามารถแนะนำสายงานทีมงานได้นะครับ ดูดูสายงานอย่างนี้นะครับ มันก็อย่างผมนี้มีสมาชิกแล้วเพิ่งทำหนึ่งอาทิตย์ได้สมาชิกสิบสองคนนะครับ ผมต้องการจริงๆแค่ยี่สิบคนอาจจะเรียนไปถึงสามสิบคนเพราะกันกันกันอะไรครับกันคนอ่าคนที่ไม่ทำงานนะครับ เพราะที่จริงแผนงานนี้เขาแค่สร้างคนใต้องค์กรแค่ห้าคน แต่ผมจะสร้าง อ่ายี่สิบสายกันทำงานสิบคนไม่ทำงานสิบคนนะครับ มันมีคนที่พร้อมเอาจริง แล้วคนที่ไม่ทำนะครับ มันเป็นเรื่องปกติของการทำงานทุกระบบ ฉะนั้นแล้วท่านไหนที่จะเอาจริงแจ้งความประสงค์มาครับว่าอยากมีรายได้เดือนเท่าไหร่ท่านต้องทำให้มันมากพอนะครับ มันเป็นโอกาสใหม่ของท่านนะครับเบอร์โทรผมนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เก้า ท่านที่สนใจสนใจสงสัยสนใจอยากสอบถามสอบถามมาได้เลยนะครับเรามาดูกัน พอทีนี้ท่านได้ลิงก์อ่าลิงก์แนะนำสินค้าท่านก็สามารถแนะนำทีมงานท่านได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านก็มาดูตำแหน่งนะครับตำแหน่งที่จะได้ผลตอบแทนมันก็จะมีตาม step ของมันนะครับ ท่านสามารถ อ่าเข้ามาซื้อสินค้า สั่งซื้อสินค้าท่านก็มาดูนะครับ ว่าสินค้าที่ต้องสั่งมีอะไรบ้างนะสินค้าของเราตอนนี้จะมีแค่นี้ก่อน แต่ตอนนี้จะมีการ up เรื่อยๆนี่คือราคาสมาชิกนะครับสี่ร้อยบาทเป็น สี่ร้อย พี วี นะครับ เอาเงินบาทมาคิดเป็น พี วี ซึ่งง่ายมากสำหรับการทำธุรกิจในแบบนี้ เพราะว่า สี่ร้อย บาท ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ก็เป็นเงินเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ท่านขายซื้อ พี วี สี่ร้อย บาท ท่านได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่ราคาข้างขวดท่านสามารถขายได้ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท เพราะว่า ในส่วนนั้นคือราคาทั่วไปนะครับ แต่ราคาสมาชิกคือ สี่ร้อย บาท แล้วได้ค่าซื้อให้ ก็คือมาดูนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวสินค้าบ้างนะครับ ว่ามีอะไรเดี๋ยวขอนำเสนอนิดนึงนะครับ ผลิตภัณฑ์ตัวสินค้าที่เรามีนะครับ ตอนนี้ถือว่ามีเยอะมากนะครับ แต่ว่ากำลังทยอยออกมาเพราะว่านี่นะครับ นี่นะครับ ที่คืออะไรครับ ชานะครับ นี่คืออะไรครับ อ่า ชาผลไม้รวมนะครับ ออกมาแล้วคลอดออกมาเป็น step step นะครับ ว่ามีอะไรบ้างอ้าวโอเค มันมีภาพที่ไอ้นี่ด้วยแต่ไม่เป็นไร นะครับนะมาดูผลิตภัณฑ์สินค้าเรา ผมก็ภาพมันเยอะเกินนะครับเนี่ยครับ มีอะไรบ้างครับมิกไนนะครับ พวกนี้นะครับมิกไนทำอะไรบ้างมาดูนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับสรรพคุณนะครับ ท่านใดอยากขอเบอร์ชัวร์ตัวนี้ก็ส่งมาครับ ส่งให้พร้อมส่งให้ตลอดนะครับ นี่ครับ อ่าห้าขวดเมื่อกี้คือห้าห้าพระเอกของเรานี่นะครับ ตามนี้เลยครับ เบญจะนะครับ เบญจะห้าอย่างนะครับ เหมาะสำหรับท่านชาย เหมาะสำหรับท่านหญิง อ่า เหมาะสำหรับใครบ้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์มีมาเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่า หลายๆอย่างนะครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้กำลังอัพเข้าไปในระบบนะครับ เพราะว่าเป็นการพัฒนาระบบแบบใหม่นะครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ แต่แล้วทีนี้เราก็จะรู้ว่า เราสินค้าเรามันเยอะนะครับ แต่ว่าตอนนี้ในระบบกำลังอัพเข้าไปทีละอย่างนะครับ จดทะเบียนนี่นะครับ กาแฟนะครับ กาแฟก็มีนะครับ สินค้าเดี๋ยวก็จะมี กาแฟเสร็จแล้วก็จะมีอ่าอะไรนะ อ่าเนี่ยอย่างอย่างตัวนี้เนี่ยครับของผมนี่ผมก็จะมี ราคาพิเศษ
ส่วนหนึ่งของคลังสุขภาพนะครับ
นี่ครับ ทุกคนซื้อซื้อกินซื้อใช้ยี่ห้ออื่นมามากมายนะครับ อย่างผมนี่เห็นไหมครับ แต่ราคาแต่ก่อนมันสูงมากจับต้องไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีเราก็ต้องการประหยัดแล้วสนับสนุนคนไทยสนับสนุนเกษตรกรนะครับ เพราะโรงงานเราอยู่ที่อ่า เรามีโรงงานผลิตเองนะครับ นี่คือการขนส่งการสต็อกสินค้าของเรานะครับ มีพร้อมอาอาจจะช่วงแรกนี่ออเดอร์เราเยอะมากนะครับ อาจจะส่งล่าช้าเป็นหนึ่งก็อยู่ใน rate สามวันนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เราจะเพิ่มแพ็กเกจก็คือการเก็บเงินปลายทางเข้าไปในช้าในเร็วนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มีทีมผู้บริหารนะครับ ว่าเรามีใบอนุญาตอะไรถ้าบ้านท่านก็ดูดูไปเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เราตรวจสอบได้ครับโปร่งใสตรวจสอบได้ครับ มีวิสัยทัศน์ของเราครับ มุ่งมั่นมาเปลี่ยนแปลงพัฒนาสู่ระบบสากลสร้างแบรนด์ที่มีรายได้ที่ดีที่สุด เพื่อประโยชน์สุขสูงสุดของสมาชิกนะครับ ท่านไหนที่ยังตัดสินใจลังเลในการร่วมธุรกิจ ท่านต้องดูนะครับ ดูดูมันเป็นเทรนนะครับ ยุคนี้นะครับ เทรนเทรนสุขภาพและความงามกำลังมานะครับ แล้วต้องทำให้ถูกต้องด้วยนะครับ ถ้าไม่ถูกต้องเราก็จะเสียเวลาทิ้งนะครับ ใครบ้างที่ควรทานนะครับนี่ครับ เอกสารตัวนี้ท่านไหนอยากได้ ขอมาครับส่งให้ทั้งไลน์ทั้งเฟซทั้งอะไรได้หมดนะครับนี่ครับ นี่ครับคอลลาเจนพัดนะครับ สินค้านะครับ มีองค์ประกอบอะไรเลขที่อย.อะไรนะครับ เราดูได้นะครับนี่ครับ อ่ามีอย.มีเครื่องหมายฮาลาลนะครับ ที่ขายต่างประเทศได้ ถ้ามีฮาลาลนี่หมายถึงว่าขายแถวตะวันออกกลางได้นะครับเนี่ยราคาข้างกล่องครับไม่ได้พูดนะครับหกร้อยเก้าสิบบาทนะครับ แต่เป็นสมาชิกซื้อที่สี่ร้อยบาทท่านก็ได้ได้ราคาสมาชิกก็ทำกำไรต่อได้ แต่ถ้าเราซื้อกินซื้อใช้เองก็คุ้มนะครับนะครับ อ่าบริษัทเรานะครับ ประกอบไป อ่าหลายหลายบริษัทนะครับ ที่จดทะเบียนในชื่ออ่า Irada Group นี่มีเยอะนะครับเนี่ยครับ นะครับ ตัวนี้คือข้อมูลที่บริษัทให้มานะครับ ผมก็ยังไม่ได้พูดไม่ได้เดี๋ยวข้อก็ดูไปนะครับ คือเอกสารไฟล์พวกนี้เนี่ยถ้าเราทำการขายทำการตลาด มันจะ ง่ายมากสำหรับท่านที่ทำการตลาดไม่ต้องทำกราฟิกเองไม่ต้องอะไรเราแค่เอาภาพของบริษัทที่ส่งมาให้เราเราก็ทำการตลาดต่อได้เลยนะครับ ทั้งวิดีโอที่เป็น เอ ไอ ทั้งภาพนิ่ง นี่ก็คือการทำงานที่แสนง่าย แต่ มีประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าทุกคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพกันอยู่แล้วนะครับ แต่กล้าจะเปิดเผยไหม เพราะคนทุกคนกลัว กลัวที่จะเอาสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย กลัวที่จะเป็นโรค บางคนเสียน้อยเสียง่ายอ่าเสียยาก เสียมาก เสียง่าย เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลสุขภาพแล้วสิ่งที่จะเสียตามมาคือต้องเสียเงินก้อนโตนะครับ เพราะว่าเราต้องไปจ่ายเงินให้ค่ารักษาพยาบาลในแต่ละโรคนั้นแพงนะครับ ซื้ออาหารเสริมกินวันละอ่าขวดละสี่ร้อยบาทนี่หนึ่งเดือนนี่เราเสียเงินสี่ร้อยตกวันละสิบกว่าบาท แต่ถ้าเราไปรักษาทีหนึ่งหลักหมื่นหลักแสนนะครับ กาแฟแก้วหนึ่งก็แพงกว่าอาหารเสริมแล้วครับ เพราะท่านกินกาแฟหนึ่งแก้วสี่สิบห้าบาท อ่าเดือนหนึ่งก็ตกไปเกือบ อ่าพันพันห้าร้อยบาทนะครับ เพราะว่าสี่สิบห้านะครับ ทีนี้เรามีกลุ่มที่เรียนรู้นะครับ นี่ครับกลุ่มเรียนรู้ท่านไหนต้องการเรียนรู้อยากเอาจริงนะครับ เข้ามาเรียนรู้กับเราได้ โดย add ไลน์ผมเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะเชิญเข้าห้อง เพราะว่าผมจะมีห้องสำหรับ train ทีมงาน แล้วก็สร้างทีมงานนะครับ โครงการปั้นร้อยได้ล้านนะครับ ตอนนี้เราเป็นต้นสายนะครับ เราสามารถที่จะทำธุรกิจที่เป็นใหม่ในรูปแบบใหม่ สินค้าดีตอบโจทย์ ถ้ามันไม่ดีจริง ผมไม่เอาเข้าปาก ถ้าไม่เอาเข้าปากแล้ว ผมก็ไม่รู้ผลลัพธ์ว่ามันเป็นอย่างไร ที่กล้าพูดกล้ากล้าทำเพราะว่าเราได้พิสูจน์แล้วด้วยตัวเองนะครับ หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านไหนสนใจก็ สมัครเองได้ก็สมัครสมัครเองไม่ได้เคาะไลน์เคาะเฟซมาครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ก็ยินดีนะครับสำหรับทุกท่านที่เปิดโอกาสให้ตัวเอง โอกาสก็เหมือนอากาศถ้าเรา เจอแล้วเราไม่รีบทำมันก็จะผ่านไปธุรกิจทุกวันนี้มันเป็นเรื่องของปลาเร็วกินปลาช้านะครับ ฝากให้คิดนะครับ ต้นทุนคือความรู้นะครับ ต้นทุนคือตัวเราเองนะครับ ทุนในที่นี้ไม่จำเป็นต้องว่าเงินอย่างเดียว แต่เงิน สี่ร้อย บาทในการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ย สี่ร้อย บาทอยู่กับเราก็ไม่ทำให้รวยขึ้น หายไปก็ไม่ทำให้เราจนลง ฝากให้คิดนะครับ ไม่มีธุรกิจไหนที่ลงทุนได้ถูก นะครับ ขนาดขายก๋วยเตี๋ยวก็ยังลงทุนหลักหลักพัน ขายหมูยอ ขายลูกชิ้น ขาย อ่าก๋วยเตี๋ยว ขายขนมจีน ขายข้างทางจะลงทุนหลักพันเลยครับ ฝากให้คิดนะครับ ว่าการเริ่มต้นธุรกิจแค่ สี่ร้อย บาท ถ้าท่านไม่ทำคนอื่นก็ทำไม่เป็นไรนะครับ ท่านไหนสะดวกก็ทำท่านไหนไม่สะดวกก็ แต่ท่านไหนถ้าอยากทำจริง ๆ บอกมาเลยครับ ต่อให้ไม่มีมันก็มีวิธีการครับ ขอบคุณครับ